สวัสดีนะคะ ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังทองชุมนะคะ หรือพังแม่แก้วนะคะ โอ้ยมือนี้บรรยากาศนะคะ ฝนตกมากๆเลยแม่แม่แก้วนะคะ ขาดนะคะ ขาดออกมาจากที่เราผูกนะคะแม่แม่ ขาดจากที่ตรงเราผูกที่เป็นสแลมนะคะแม่แม่ ออกมาแล้วมาบ้านนะคะ แม่ควันก็ตกใจนะคะ ฝนก็ตกแรงฟ้าก็แพรบๆนะคะ ฟ้าเลี่ยม ฟ้าร้องนะคะแม่แก้วไม่อยู่เลยนะคะแม่แม่ ขาดโซ่มาเลยนะ แม่แก้วก็ต้องเอาแม่แก้วออกมา โอ้ย ฝนตกแรงมากเลยฟ้าก็ร้องนะคะ แม่แก้วอยู่ไม่ได้ ออกมาหามาเข้าบ้านนะคะ แม่ขวัญก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ ตอนที่เข้ามาบ้าน โอ้ยน่าสงสารมากเลยแม่แม่ ก็เลยต้องเอาออกมาผูกที่ข้างนอกนะคะ แม่โอ้ฝนตก วันนี้ฝนตกแรงฝนตกแรงๆมากเลย วิ่งกลับไปกลับมานะคะแม่แก้ว หาที่พึ่งนะคะแม่แม่หาที่พึ่ง วิ่งไปวิ่งมานึกว่าบ้านตัวเองก็ไปพึ่งบ้านนั้น แล้วก็ไปพึ่งบ้านนี้นะคะ แม่ควรออก ว่ารถช้างใคร ที่แท้เป็นแม่แก้วเอง ก็เลยต้องเอามาผูกหลักข้างนอกนะคะ ฝนวันนี้ตกแรงมากๆเลยแม่แม่อันตรายมากเลย แม่แก้วก็ใจไม่ดีนะคะหลุดตะขอหลุดโซ่มาเลยนะคะแม่แม่ โซ่ขาดออกมาเลย คันนะคะคัน เอาไปผูกที่บ้านแม่มูลก็ไม่อยู่นะคะ กลัวนะคะ กลัวมากเลย วิ่งไปวิ่งมา กลับไปกลับมาแม่เอ้ยแลนลบหน้าลบหลังอยู่ในบ้านอยู่บ่ฮู้หม่องสิไปฝนก็แห้งลมก็แห้ง แม่ควรกระท้ายให้มึงบ่เห็นบ่กล้าทายฝากกะเหลี่ยม กินตาย่าน สงสารมากๆเลยแม่น่าสงสารมากๆเลย โอ้ย ถ้าทำบ้านให้แม่แก้วเสร็จก็คงจะสบายนะแม่ อันตรายนะคะโอ้ยเห็นแล้วน่าสงสารมากเลย น้องก็วิ่งไปวิ่งมา กลับไปกลับมาหาที่พึ่งนะคะ คนก็กลัวเหมือนกัน นึกว่าน้องจะไม่ขาดมาก็นึกว่าผูกไว้แล้วก็นึกว่าน้องจะไม่ขาดมานะคะ โอ้ยแต่ที่ไหนได้ ใจไม่ดีเลยก็เลย ออกมาหาที่พึ่งนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะฝนวันนี้ตกแรงมากๆเลยแม่อู้ยตกแรงมาก สงสารแม่แก้วมากๆเลยวันนี้ พ่อควรก็วิ่งตามนะคะ เอามาแล้วแม่แก้วยังใจไม่ดีเลยนะคะ วิ่งไปวิ่งกลับไปกลับมาวิ่งวิ่งกลับไปกลับมาหาที่พึ่งนะคะ ลมก็แรงนะคะวันนี้ลมแรงมากเลยอู้อันตราย กลับหน้ากลับหลังอยู่ไม่ได้นะคะว่าจะเอาไปผูกที่บ้านแม่มูลเอาไปแล้วไม่อยู่นะคะกลัวมากก็เลยไม่อยู่ก็เลยเอาออกมาข้างนอกดีกว่านะคะวันนี้ก็เลยออกมาก่อนนะคะ มาก่อนตามปกติจะยังไม่ออกมานะคะแม่ตามปกติก็ยังจะไม่ออกมา แต่วันนี้ออกมาแต่หัววันนะคะ เพราะว่ามัน เอาเข้าไปที่บ้านแม่แก้วก็กลัวนะเอาไปที่ผูกที่เราเคยผูกแม่แก้วก็กลัวนะคะ ลมแรงฟ้า มันเหลี่ยมแม่ฟ้าเหลี่ยมแผลบแผลบภาพอยู่กับอันตรายมันนี่ก็ย่าน ใจบ่ดีผูกยังไงก็บ่อยู่ พอควรก็เลยว่าเอามาผูกข้างนอกนะคะมารอให้น้องใจดีๆก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คันนะคะแม่คันมาก ชอบเล่นดินนะคะแม่แก้วเนี่ยชอบเล่นดิน ดูนะคะแม่จะไถดินนะคะ คันแล้วก็หาต้นไม้หาอะไรสีนะคะ เห็นแม่แก้วแล่นลบไปลบมาแม่เอ้ยน่าสงสารมากๆเลย ฝนกระตกแห้งฟ้ากระเหลี่ยมอุ้ย ตาเลือดตุน ลมกระแห้งเอาไปอยู่หม่องใดก็ไปอยู่เอาเข้าไปอยู่เทิบคนอื่นก็ไม่อยู่นะคะ วิ่งไปแล้วก็กลับมาวิ่งไปแล้วกลับมาเลยไม่อยู่ว่าจะเอาไปบ้านแม่มูลก็ไม่อยู่ โอ้ยน่าสงสารมาก สงสารน้องมากๆเลยเมื่อไหร่เนาะบ้านจะเสร็จนะคะถ้าเสร็จแล้วคงจะสบายนะคะ ต้นไม้สิหักได้แก้วต้นไม้สิหักได้ลูก คันนะคะแม่คันมาก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้ยคันคันแม่คันแห้ง คันนะคะ เอา ข้างแล้วก็เอา หน้านะคะแม่คันคันมากเลย ได้ต้นไม้สี เหมือนคนเราเนาะแม่เนาะถ้าเวลาคันแล้วถ้าได้เกาก็เหมือนถ้าเราได้เกาแล้วมันคือก็สบายเนาะ อันนี้แม่แก้วก็เหมือนกัน ถ้าเกาแล้วก็สบายนะคะ เป็นภาษาเล่าเฮากับเกาแล้วก็มีแห้งแม่แม่เกาแล้วก็มีแห้ง เอาหน้าแล้วก็เอาข้างนะคะแม่แม่เอาหน้าแล้วก็เอาข้าง ยังไม่พอใจนะคะยังไม่พอใจ อันนี้ยังไม่พอใจนะคะ เกาข้างซ้ายแล้วก็เกาข้างขวานะคะข้างขวาแล้วก็ข้างหน้านะคะ ตกใจนะคะตกใจฝนตกใจฟ้าร้องนะคะ จะยกมือหาเพื่อนนะคะ แต่ถ้า ปกติเขาจะติดแม่มูลนะคะแม่แม่โรงช้างแม่มูลก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ จะอยู่ข้างหน้าที่เขาจะ ที่เขาผูกนะแต่ว่าพอเขาตกใจเขาจะไม่ไปหาแม่มูลเลยนะคะแม่แม่ จะวิ่งออกมาข้างนอกเลยนะคะออกมาจะมากลับมาบ้านตัวเองนะคะ จะกลับมาบ้านตัวเองกลับมาแล้วฝนมันตกฟ้าก็ร้องนะคะ ลมก็แรงไปแล้วไปไม่ถูกบ้านนะคะแม่แม่ไปไม่ถูกบ้าน กลับไปกลับมาหลบหน้าหลบหลังนะคะ พอดีพ่อควานเห็นนะคะก็เลยเรียกกันดูว่าเป็นช้างใครที่ เพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็กลัวเหมือนกันก็หลบอยู่กับบ้านนะคะ พอดีเปิดประตูออกมาเจอ นึกว่าไม่ใช่แม่แก้วนะคะ ดูไปดูมาอุ้ยแม่แก้วแม่แก้วนี่เอง ก็เลยไปเอาแม่แก้วมานะคะ ไปเอามา ว่าจะเอาเข้าไปผูกที่บ้านแม่มูลนะคะ ไม่อยู่นะคะ ไม่พึ่งแม่มูลเลยกลัวแล้วไม่พึ่งเลยนะคะ กลัวแล้วไม่พึ่งก็กลัวแล้วไม่พึ่งเลยพึ่งคนนะคะ พึ่งคน อาศัยพ่อนะคะ อาศัยพ่อควานแม่ควานนะคะ อาศัยคนนะคะ ว่าแม่แก้วก็คือถ้าหลุดไปแล้วก็ จะไปหาคนนะคะ จะวิ่งไปหาคนที่บ้านนะคะ วันนี้ก็คงจะเอาน้องมาผูกนี่แหละ เอาผูกที่หลักข้างนอกนะคะแม่ๆ พอข้างในเอาเข้าไปผูกแล้วไม่อยู่นะคะ เขากลัวนะคะ กลัวแล้วเขาไม่อยู่ วิ่งกลับไปกลับมาหลบหน้าหลบหลังนะคะพ่อควานก็เลยบอกเอามาผูกข้างนอกดีกว่า เพราะว่าน้องกลัวแล้วน้องก็จะไม่อยู่นะ ก็เอาเข้าออกมาข้างนอกเลย คันอะไรมากมายแม่แก้ว โอ้ยคันมากเลยแม่ คันมากมายเลย เกาเท่าไหร่ก็ไม่พอใจนะคะ เกาเท่าไหร่ก็ไม่พอใจ <laughs> คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะแม่ๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากค่ะ